สบายดี สบายดีตอนเช้าท่านผู้ชม สบายดีหมดทุกๆคน บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ ฝนตก ใบไม้ก็ชุ่มชื่น เมื่อคืนนี้ก็ฝนแล้วก็ลม ทั้งลมทั้งฝนหั้นนะ แต่ก็บ่แฮงอยู่ แต่ก็ตกบ่ดน พอแต่ดินชุ่มพี่น้องเอ้ย ว่าสิตกกล้าตกบุ้งก็บ่ได้ตกซ้ำ พอแต่ดินชุ่ม ตะกร้าก็ไถไว้แล้วสองตา เพราะนานี่ก็บ่หลายเท่าใดเนาะ กล้าสองตาก็พอหน้าบ้านนี่ ยังนาบ้านนาดูผู้อีก เพราะพ่อเพิ่นจะเฮ็ดนาสองบ่อน คือนาอยู่บ้านนี้ แล้วก็นาบ้านนาดู นาคุณยายอยู่นาดูพุ้น ถ้าเบิ่งบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง บ้านนอกบ้านนา หาก็เกือไก่แล้ว ฝนตกเนาะ ดอกไม้ก็สดชื่น ออกดอกออกหยัง แต่ว่าต้นกล้วยของข้อยคือเป็นแนวนี้ ตื่นมาพัดว่าหักลงสะแงก หมากมันกำลังตึงพี่น้อง มันสิได้กินอยู่บ่แนวนี้ ค่ำขึ้นมันก็สิคือเก่าอยู่บ่เนาะ <laughs> มันลมบ่หรือว่างัวจองอันนี้ ตื่นมาตอนเช้าเพราะว่าเป็นแนวนี้ มีเขียดตะปาดพี่น้อง ขึ้นมาอาศัยอยู่ในนี้ นางเขียดตะปาด ผลจากพายุลมแป๊บเดียว หมากกล้วยก็ว่าคอหักแผบลง หวีนี่ก็กำลังออก อยู่เทิงพู้นก็มีอีกเครือหนึ่ง โอ้ย บ่ได้กินแท้ๆพี่น้องเอ้ย สิได้ตัดไปบ่มมันก็สิพอได้กินย้อนอยู่บ่ คุณพ่อมานี่คุณพ่อสิว่าข้อยบ่เบิ่งต้นไม้ต้นตอกอีกแล้วนี่ ต้นไม้ทางหน้าบ้านก็สดชื่นขึ้นกับหม่อง มีต้นมะเขียบสองต้น ทางหน้านี่ปลูกไว้ปีก่อนก่อนนี้ ต้นอันนี้ก็สดชื่นขึ้นแน่ เมื่อวานนี่เหี่ยวตุบสุบอยู่ ดอกมันก็จะบ่อยากเป็นดอก มันแดดนะพี่น้องเอ้ย ปกติดอกหลายหลายต้นนี้ ต้นนี้ก็กำลังปลูกปีกายนี่ จะได้ก็ขึ้น ได้เก็บดอกบูชมบูชาเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เพื่อลงวัดลงวานะ บรรยากาศทุ่งนาก็เย็นสบายพี่น้อง ยามมื้อเช้า หน่อไม้ของเฒ่าพ่อ มันออกมาก็ถืกเขามาลักสับไปแกงเบิด มันกำลังออกหน่อนี่ เพราะเพิ่นจะอาศัยอันกอไผ่กอนี้เนาะ เอาอันลำมันเฮ็ดตอกมัดข้าวแต่ละปีแต่ละปี แต่ว่าฝนชุดก่อนมันก็เริ่มออกหน่อแล้ว แต่ก็บ่ยังดอก เพราะเจ้าของบ่ค่อยอยู่ เขาเจ้าก็มาสับไปแกง มีผู้ช่วยแกงให้เนาะ น้าสาวกำลังมาแต่สวน มีน้ำอยู่บ่นาเจ้า <laughs> ตกข่อยเนาะ บัดทางนาเจ๊อำมาลาเพิ่นมีน้ำอ่างเต็มอยู่ บ้านเฮามันบ่แห้งเท่าใด ลางคนก็เว้าว่า เอ้า แห่นางเจ๊อำมาลาเมื่อวานนี่สามารถขอฝนได้ ก็คือสิแม่น สิบ่ได้ไปแห่ใหม่บ่มื้อนี้ ให้มันแฮงๆ กว่าเก่า เมื่อวานนี่แห่บ่ฮอบเที่ยงซ้ำ คันแห่ฮอบเที่ยงยันว่าฝนนั่นฟาดลงมาเบิดมื้อเบิดคืนอยู่พี่น้อง หรือว่าแนวใดเนาะ แต่พ่อเพิ่นก็ลงมาจากบ้านนั้นแม่เฒ่าเลยเนาะ เพิ่นลงมามื้อเช้านี้ ขนเครื่องขนหยังลงมา เพิ่นก็ขึ้นไปเฝ้าแม่เฒ่าอันหลายมื้อแหละ เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแฮงดอกกับพ่อก็ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจำเป็น ปะกันบ่ได้เด้ซะ นั่นแหละคุณยายเด้ เธอก็ต้องได้ขึ้นไปเฝ้าแล้ว ก็ลงมาแหละ ขนเครื่องขนหยังลงมาแล้ว เพิ่นก็จ่มเมื่อยอยู่ สิได้บอกเพิ่นไปหาหมอหาหยัง ฉีดยมฉีดยาบำรุงแล้ว เพราะว่าจักหน่อยก็ลงไฮ่ลงนาอีก หากเพิ่นก็บ่ได้ดำดอก หากแต่ว่าก็เป็นผู้นำทีมเขาหั่นแหละ บ่ให้เฮ็ดลาวก็เฮ็ดคือเก่า เพิ่นเคยเฮ็ดพี่น้อง โอ้ ยืนซอมน้ำหนองอยู่หนองพุ้น สังเกตหนองเพิ่นตัวสิมีน้ำบ่ ฝนตก น้ำคือสิบ่ขึ้นพอขีดดอกพี่น้องเอ้ย ฝนค่อยกระดักกระเดาะ บ่แม่นค่อย มันตกสั่นกระดักกระเดาะหั้นนะ ลมหลายกว่า ย่านมันเกิดพายุคือกับอันเห็นเขาลงข่าวอยู่ทางไทยฮะ หลังคาบ่ หลังคาเฮือน หลังคาโรงเรียนไปเป็นแถว แถวสุรินทร์นะ เป็นตาอีตนเขาเจ้าอยู่ ทางลาวก็บ่เห็นรุนแรงปานนั้น หลายๆ ปีผ่านมานี่ เห็นไปอยู่เฮือนดำหลังดำหยัง แต่ว่าเฮือนก็เฮือนที่มันบ่แน่นหนาหั้นนะ ลมหน่อยหนึ่งมันก็อยากไป บ่ถึงขั้นว่าโรงเรียนหลังใหญ่ๆ ไปเบิดหลังหั้นนะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ บ้านเฮา หลังจากฝนตกก็จะชุ่มชื่น อากาศก็เย็นขึ้น หายใจสะดวกสบายขึ้นพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาก็ดีไปแนวหนึ่ง สิกลับเมืองกลับหยังก็ยังคิดง้ออยู่เดี๋ยวนี้ คิดเมือนอนเมือหยังแล้วมันนอนยาก มันเสียงรถวืนวันวืนวันอยู่ เฮือนเอื้อยอยู่สวรรค์เพิ่นว่าอยู่แคมทางแน่ เพื่อสิได้นอนนี่เด้อ เที่ยงคืนพู้นแหละ ตื่นแต่เช้าๆ อีก มาอยู่บ้านแล้วซ้ำสินอน ค่ำมาแล้วก็มิดสงบ โดยพี่น้องพอเบิ่งคร่าวๆ ส่ำนี้เด้อ บรรยากาศบ้านเฮา หลังจากฝนตก ก็คอกงัวเนาะ จากนั้นก็งัวเอามาปาไว้นี่แหละ เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ก็จะเอางัวมาไว้อยู่นี่ สิได้มุงหลังคาใหม่ติบ่ มื้อนี้เด็กน้อยก็เริ่มไปโรงเรียนคืนแล้ว โรงเรียนเริ่มเปิดคืนแล้วพี่น้อง ก็เห็นเพิ่นกัดประกาศอยู่มื้อเช้านี่ว่าให้นักเรียนไปโรงเรียน เข้าโรงเรียนคืนแล้วบ่ล่ะ เอาเข้าแล้ว เพราะว่าเขาก็สิเกียมสอบเสังเลยเด้ มันกลายเลื่อนกำหนดมาย้อนโควิดนี่ นะพี่น้อง ขอจบส่ำนี้เด้อ คลิปสั้นๆ ให้เบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกบ้านเฮา ทุกคนก็ออกไฮ่ออกนา เสียงติดรถแต่เช้าๆ พุ้น ไปเบิ่งน้ำนาว่าจะตกกะ คือสิบ่ได้ตกดอก แต่ละคนก็รออีกฝนงวดต่อไป หรือสิไปแห่เจ๊อำมาลาใหม่ ขอฝนตื่มบ่เนาะ เทวดาเพิ่นจั่งสิฟาดลงมาให้แฮงๆ จักบาท โดยพี่น้องสบายดี ขอบใจหลายๆ ที่เข้าเบิ่งเข้าชม